สวัสดีครับผู้กองครับ
ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพล
สวัสดีครับ
ครับ
จะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้วเนาะ เพราะว่าเกษียณราชการแล้ว
<laughs> พอแล้วครับ
หกสิบสองแล้วแต่ว่าหน้ายังเด็กกว่าพี่นัทเพชรยินดี
ครับ
ครับ
<laughs> ไม่หรอกฮะไม่ฮะครับ
อ่ะ วันนี้ทีมงานเพชรยินดีนะครับบุกมาที่ค่ายมวยดาบรันสารคาม
ครับผม ครับ
ก็มาถามไถ่ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ครับผม
ครับ
หลังจากโควิดรอบสองรวมไปถึงนักมวยวันนี้ก็ซ้อมกันหลายคนแล้วนะ
ครับ
ประมาณยี่สิบได้ไหมครับ
ก็ก็ตอนนี้
ผู้กองไม่ต้องขยเออพี่รันไม่ต้องขยับไปอย่างนี้ผมไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นโควิดนะ
ตอนนี้ก็ <laughs> ครับประมาณยี่สิบสิบกว่าคนนะฮะ
ครับ
สิบกว่าคน
ทั้งหมดนะฮะทั้งใหม่ทั้งเก่าทั้งเด็กใหม่เด็กเก่าครับ
เดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะครับมีทั้ง
ครับ
เด็กเก่าๆเด็กใหม่ๆก็น่าจับตามองหลายคน
ครับครับ
ครับ
นะครับ อ่ะ กลับมาซ้อมได้กี่วันแล้วครับเด็กครับ
เอ่อตั้งแต่ ทีมงาน เพชรยินดีส่งสัญญาณมาก็ จะเดือนแล้วล่ะครับผมก็จะเดือนนะฮะส่งสัญญาณว่า
ขอโทษนะครับ
มวยเราจะกลับมาก็ประมาณต้นเดือนมีนา
อ๋อทีมงานเพชรยินดีนี่ไม่เคยลืมดาบรันสารคามอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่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 ลืมฮะโดยเฉพาะคุณนัทนะฮะแล้วก็
ครับ ครับผมครับผม
แล้วก็บอสใหญ่นะฮะอย่างเสี่ยโบ๊ทก็ผมก็มีโอกาสได้ได้เรียนสายและเรียนปรึกษา
ครับ ครับก็ครับ
ครับ
แล้วก็ เอ่อมีอะไรก็ปรึกษาท่านตลอดอยู่ครับ
ครับ
ครับ
ก็ยกหูหากันตลอดทั้งเสียเนาเสียโบ๊ท
ครับยกครับ
ถูกไหมครับแล้วพี่นัทเองก็หนึ่งในทีมงานของคนประกบด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ล่าสุดมีใครขึ้นในรายการบ้างครับ
ก็ขึ้นได้หมดแล้วครับอย่างวันวันที่สี่มีนานี่ก็มีเจ้าเพชรนิรันดร์
ครับ
ครับเพชรนิรันดร์
ขุนเข่าหมอลำซิ่ง
ครับผมเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามก็เจอไก่ป่าพอวิเศษดิม
โอ้สดกว่าแข็งกว่านะ
ก็เป็นช่วงเป็นช่วงที่สองครับเป็นช่วงที่สองของการถ่ายทอดวันพฤหัส
เออ คู่นี้เคยต่อยกันไหม
คู่นี้ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยต่อยกันพิกัดร้อยยี่สิบสี่ปอนด์
พิกัดเท่าไหร่พี่ ปริศนาหรือเปล่า
ครับผม <laughs> ไม่ไม่ต้องปริศนา
หรือว่าพิกัดดีๆธรรมดาทั้งคู่
ก็พิกัดนี่แหละครับของเขาทั้งคู่
ถนัดทั้งคู่นะไม่มีใคร
ครับผม
ได้เปรียบเสียเปรียบ
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
อ่าพี่รัน
ก็อยู่ช่วงโควิดไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
พี่รันมองยังไงบ้างครับคู่นี้เจอกัน
ก็คือผม
เก๋ากับสด
คือผมผมผมเนี่ย จะไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้นะ
ครับ
คือมวยแต่ละตัวที่ทางโปรโมเตอร์ประกบออกมาแล้วนี่ผมคิดว่า
อ่าฮะ
มันต้องมีอะไรดีๆให้แฟนมวยได้ดูแน่นอน
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าประกบมาหลุดหรือว่าประกบมาแล้วต่อยไม่สนุกคนที่เสียก็คือโปรโมเตอร์
ครับ
อือฮึ
นะครับผมแล้วก็ การทำงานของเพชรยินดีนะฮะโดยกับทีมงานเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ยังไงก็ถูกใจแฟนมวยแน่นอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ ถ้าไม่ดีถ้าไม่ไม่สูสีไม่ไม่ได้เสียกับเพชรนิรันดร์นี่ผมคิดว่าก็คงคงไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อยกันนะครับผมครับ
ครับ ไม่ได้ต่อยกันครับใช่ครับ ก็เป็นคู่ถูกคู่แบบอย่างพี่เนี่ยทีมงานประกบของเพชรยินดีนะพี่ก็ดูไม่ออกนะ
เออ
ใครเก่งกว่ากันต้องไปดูบนเวที
ครับ
ครับผม <laughs> ดูไม่ออกจริง
ไก่ป่าก็ไก่ป่าก็ก็ก็ได้สดเพชร
<laughs>
ก็ได้สดแต่เพชรรันนี่เก๋า
นิรันดร์ก็เก๋า
ครับ
วงในสู้กันสนุกนะ
ผมว่าก็ตีกันตีกันเถิดเทิงอ่ะ ครับผมแต่แต่เพชรรันก็มีวงนอกที่ดีด้วยนะไก่ป่ามันก็เป็น
อ่า อ่า
มวยหนุ่มขึ้นมาแล้วก็กำลังสด
ชกก้าวไกลออกลูกฝีมือเลยนะเพชรนิรันดร์น่ะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือว่ามีประสบการณ์เยอะ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
อ้าวมีใครอีกครับค่ายมวยดาบรันสารคามที่ขึ้นโปรแกรมตอนนี้
ก็ที่ขึ้นไว้นะครับก็มีฟ้าประธานอีกคนหนึ่งวันแต่เป็นอีกวันที่ห้า
ครับ นี่ก็แฟนคลับเยอะนะ
โอ้โหอันนี้ก็แฟนคลับเยอะ
เพชรฆาตเงียบ
พิจารณาเงียบก็เป็นคนที่พูดน้อยที่สุดในค่ายครับ
ครับผมครับเข้าใจ
ไร้ไร้ไร้เสียงมั้งครับไม่ใช่ค่าไร้เสียง
อ่าเพชรฆาตไร้เสียง
ครับไม่ได้การไร้เสียงก็
ครับ
เจอกับ
เจ้าแชมป์มวยรอบ ซี พี เมจิเงินล้านคนล่าสุด
โอ้โหสูงยาวเหลือเกิน
เพชรสีทองสอศักริน
อืม
ครับก็ถือว่าเป็นมวยในกระถางของพี่กิ่งทองเขา
อ่าฮะ
มวยในเครือของพี่กิ่งทองนอนนักศิลป์นะครับก็ฟิตซ้อมก็ได้อยู่ที่นอนนักศิลป์
อ่า
การฟิตซ้อมก็ทางทางพี่กิ่งทองเขาก็คงมีเขาพวกถือเดิมพันกันนะครับก็ ปลายนวมไว้ขั้นต้นก็สองแสนบาทครับผมก็ติดตามครับวันที่ห้ามีนาคมครับก็
ทีมงานนี้ก็ชอบเดิมพันนะเพชรสีทองนะ
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ครับก็เป็นมวยก็อย่างว่าเขามัน มัน
ลูกก็สูงได้เข่า
เขาได้เข่าเขาได้สด
ส่วนฟ้าประธานนี่แข้งแข้งซ้ายไหม
ก็มีมีแข้งซ้ายมีใน
อ่า
มีทุกลูกครับพระประธานก็มีทุกลูกครับผม
ครับก็มีพี่วีรพลเทรนให้อยู่
ฮะวีรพล
ครับ
พี่พลนี่กลับมานานนะครับหรือว่า
กำลังก็ดู ก็ถ้ารายการเด็กออกก็จะกลับมาก็จะมานะฮะถ้าวันไหนช่วงไหนว่างก็ก็กลับไปช่วยภรรยาที่ชัยภูมิ
ครับ
อืม
พอเราก็เดินทางแค่สองชั่วโมงก็ถึงกันแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ก็สะดวก
นี่เปิดค่ายมาได้กี่วันแล้วครับหลังโควิดรอบสอง
ก็ ก็ถือว่าไม่ไม่ได้ปิดนะฮะก็ก็ยังก็ของเราก็อยู่ของเราอย่างนี้ตลอดไปแต่ว่า
อ๋อ
อืม
จะมีถ้าช่วงที่โควิดช่วงที่ไม่มีมวย
ก็จะเบาบางหน่อย
ก็จะเบาบางแล้วก็มี กลุ่มที่อยู่เฝ้าค่ายอยู่สี่ห้าคนแล้วก็
ครับ
ช่วงที่สนใจที่มาออกกำลังกาย
เขาก็ออกกำลังกายของเขาแต่ที่เริ่มเข้มข้นเข้าสู่โปรแกรมการฝึกซ้อมนี่ประมาณกี่วันกี่สัปดาห์แล้วครับ
ครับผม จะจะจะเดือนหนึ่งแล้วครับจะเดือนหนึ่งแล้วครับ
โอ้เดือนแล้วเหรอ
ก็ตั้งแต่
หลังจากที่
สบคประกาศใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อ อ้าวสองคนผ่านไปละมีใครอีกครับที่ขึ้นรายการ
ก็ตอนนี้ที่เป้าหมายก็คือคนสำคัญก็คือชูเจริญ
เออ
ชูเจริญกับแสงมณี
อ่าคู่นี้ผู้กองมองว่าไงบ้างครับเคยเคยเจอกันมา
เคยเจอกันมาแล้วทีหนึ่งครับ
หนึ่งรอบ
ครับ
นานยังครับ
ก็จะปีแล้วมั้งครับปีปีปีแล้ว
น่าจะมีปีขึ้นนะครับ
ครับ
หนุ่ยไดโนว่าไงนะปีหกสองครับ
โอเค
ใช่ไหมฮะ
นี่ปีหกสี่แล้วนะ
ครับก็
ก็ปีปีกว่า
ครับ
ปีกว่า
อ๋อ ครั้งนั้นที่เจอกันจำได้ไหมว่าเราไปแพ้อะไรยังไงลูกไหนครับ
อืม แพ้แพ้ซ้ายครับแพ้
แล้วตีนซ้าย
ตีนขับแข้งซ้ายครับ
ตีนซ้าย เจอกันชั่วโมงนี้กับเจอกันชั่วโมงนี้ดูแสงมณีเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แสงมณีเขาก็เก่งอยู่แล้วนะฮะเราเรา
อ่าตอนนู้นฮอตกว่าไหม
นะฮะ
ตอนนู้นจะฮอตกว่าตอนนี้ไหม
ก็ฮอตฮอตฮอตฮะแสงมณีก็ชื่อดีมาตลอดนะครับก็ตอนนี้เขาก็ยังดีอยู่ก็แสงมณีก็ยังเป็นแสงมณีอยู่นะครับ
ครับ อืม
เราก็เอ่อ จะพยายาม
ครับ
แก้มือฮะไปแก้มือฮะก็อยากจะ แก้มือได้ให้สำเร็จนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็ก็รอติดตามนะครับผมคิดว่ามีไม่ไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ
คราวที่แล้วพิกัดเท่าไหร่ครับ คราวที่แล้วพิกัดเท่าไหร่
เอ่อครั้งที่แล้วถ้าจำไม่ผิด
ร้อย
ร้อยร้อย
ร้อยสามแปดร้อยสามแปดครึ่ง
ครับครับครับ
สามแปดครึ่งคราวที่แล้วเราโดนบีบไหม
ก็ถือว่าไม่ใช่น้ำหนักเรานะฮะของเราตอนนั้นเราก็ต่อยอยู่ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเอ็ดอยู่แล้วครับ
อืม
อ๋อตอนนั้นต่อร้อยสี่สิบสี่เอ็ดแต่ว่าชกสามแปดครึ่ง
ผม ครับ
ครับ
ไม่ใช่น้ำหนักเราแล้วเที่ยวนี้น้ำหนักใครอะครับ
ก็เราก็ลดลงมานะฮะตกทีแล้วก็ร้อยต่อยร้อยสี่สองสี่สามอันนี้จะมาต่อยร้อยสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดครับ
นะฮะ
เท่ากันไหม
เท่ากันครับเท่ากัน
แต่ว่าแสงมณีร้อยสามแปดสามเก้า
ก็แสงมณีก็พองขึ้นมาหน่อย
อ่าแสงมณีปล่อยชูเจริญบีบอีกแล้ว
ครับอืม ครับ
แต่ว่าบีบไม่เยอะเหมือนคราวที่แล้ว
ครับ
ครับผม
ชกวันไหนครับ
ก็ ไม่เป็นวันที่ห้าก็อาจจะขยับไปสักหนึ่งสัปดาห์ก็ต้องดูเหตุการณ์ของ
อืม
โควิดก่อน
วันที่ห้านี่ออกตู้ ทูโฟร์ยู
คือตอนนี้ตอนที่ที่ขึ้นรายการก็คือวันที่ห้าครับ
ไหม ออกตู้ ทู โฟร์ยู
ทู ฟอร์ ยู ครับงั้นคู่นี้ต้องออก ทู ฟอร์ ยู ประมาณวันศุกร์
ทู โฟร์ ยู สตาร์ท สิบแปดศูนย์ศูนย์ น
ใช่ครับใช่ครับ
คู่เอกประมาณ สิบเก้าสามสิบ น ฟื้นทันไหมผู้กอง
ทันนะฮะทันทันฮะก็ช่วงหลังมาก็ชูเจริญเขาก็
<laughs>
ไม่ไม่มีปัญหานะฮะเรื่องเรื่องน้ำหนักครับ
ใช่ใช่เรื่องน้ำหนักเขาไม่มีปัญหา
ครั้งที่แพ้ให้กับแสงมณีพี่พี่พลมายังครับ
ยังฮะยัง
อ๋อนั่นแหละผู้กองว่าวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างน้อยก็จุดนี้แล้วล่ะ
ไม่เหมือนกัน ครับ ก็พี่พลก็เสริมอาวุธเยอะอะขึ้นอ่ะนะ
<laughs>
อ่าฮะ
ดูว่ากับมีพลนี่เป็นเป็นเป็นมวยเข่าป่ะครับ
เอ่อวีรพลนี่ก็ทุกรูปแบบนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอชูเจริญเนี่ยเป็นมวยเข่าไหม
จะมวยมวยเข่าแต่ว่า
เป็นมวยเข่าใช่ไหมแต่กี้ผมดูเตะเป้ามีทั้งแข้งมีทั้งหมัดมีทั้งศอกครบเลยตอนนี้พี่วีรพลแกถ่ายทอดวิชาให้
ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับผม
ส่วนพี่พลนี่เมื่อก่อนเป็นมวยเดิน
ได้หมดอ่ะ
แข็งแรง
อ๋อพี่วีรพลนี่แก
ใช่ไหม
ได้ทุกลูก ผมผมเคยแกต่อยหลายครั้งนะแกเป็นคนที่มวย
ไม่แกแกมาทำมวยเคยแอบดูไหมครับทำไมนักมวยเก่งขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
ก็ก็ดูดูฮะก็
เพราะว่าแกละเอียดป่ะครับ
แล้วก็ละเอียดนะฮะละเอียดพอสมควรนะฮะอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าวีรพลนี่ ไม่เคยแพ้มวยซ้ายนะฮะในชีวิตการต่อยมวยนะฮะ
<laughs> ครับใช่
อ้าว
แพ้อยู่ครั้งหนึ่งมั้งครับเห็นเล่าให้ฟังบอกว่าแพ้อยู่ครั้งหนึ่ง
อืม ก็ถ้าถ้าไฟนี้ชูเจริญยังแก้มือไม่ได้เนี่ยพี่พลจะขึ้นต่อยกับชูเจริญแทนแล้วซ้ายมาเลย
<laughs>
ครับครับ
<laughs> ได้ไหมไม่ได้
ครับ
<laughs>
ครับ
ก็ดูว่าแกละเอียดอาจจะเป็นเพราะว่า ยังไงอ่ะเป็นคนละเอียดอยู่แล้วเป็นคน
แกมีพื้นฐานแกมีพื้นฐานตั้งแต่แกมีพื้นฐานตั้งแต่สมัยสมัยหนุ่มๆอ่ะผมว่านะ
ละเมียดละไมชอบ ชอบทำอาหารด้วยเป็นผู้ชายสุขุมอะไรอยู่แล้วป่ะเกี่ยวป่ะ
ใช่ใช่ โอ้อร่อยนะทำอาหารอร่อยใช่ใช่
แล้วก็ ความละเอียดตรงนี้ก็เอามาใช้กับมวยไทยได้
ครับใช่ครับก็มาสอนเด็ก
พี่มองชูเจริญยังไงครับพี่รัฐ
ก็ถือว่าดี
หมายความว่าในวันแชมเปี้ยนชิพ
ๆอืม
อ่ะพี่เคยมองไหม
อนาคตเลย
อ่ะผมเคยผมผมได้ยินข่าวมาพี่พี่มองอย่างนั้นไหม
ก็ ยังไม่กล้าที่จะคิดว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ก็คงคงอยู่ที่เสี่ยโบ๊ทนะฮะ
รูปร่างหน้าตาโง่เฮงได้หมด
ครับ
ก็
ครับ
ก็แล้วแต่ทางทีมงานเพชรยินดีเสี่ยโบ๊ท
ก็ว่าผมก็คิดว่าคงเป็นคนต่อไปที่เสี่ยโบ๊ทเนี่ยครับณัฐเดช
นะฮะ
วชิรวงศ์เนี่ยจะส่งเสริมแล้วก็ไปถึงแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพคนต่อไป
อ่า
ครับผม
ถือว่าเป็นข่าวดีของชูเจริญนะเพราะ
ครับ
ครับ
เขาก็มีลูกมีลูกกำลังสร้างครอบครัวแล้ว
ก็
ใช่
ตรงนั้น
<laughs>
ใช่ครับ
เนี่ยค่าตอบแทนก็ค่อนข้างที่จะโอเค
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเกียรติประวัติกับค่ายด้วย
ครับ
ครับ
ในค่ายนี่ยังไม่มีใครไปในวันยังไม่มี
ยังไม่มีฮะยังไม่มี
อืม
ยังไม่มีฮะ
เป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดมหาสารคามก็ก็ว่าได้เลยเนาะพี่หลันเนาะ
ครับครับ
ครับครับ
ตรงนั้นก็ฝันเหมือนกัน
เอ่อนั่นก็คือทุกคนนะฮะก็มีเป้าหมายนะฮะการทำอะไรก็ช่างนะฮะมวยเราก็มีเป้าหมายที่จะให้ไปถึงที่สุดนะฮะแต่ว่าจะเราจะไปได้แค่ไหนก็อยู่ที่การกระทำของเรานี่แหละครับ
ครับ ครับ
ครับ
ใครอีกพี่นัท
ก็ถ้ามีสายก็มีโล่เงินโล่เงินก็มีวันที่สิบสามแต่เป็นต่างจังหวัดปัตตานี
อือหือ
นะครับก็จะไปต่อยกับสายฝน นั่นที่ปัตตานี
เสือตัวที่สิบหก
ใช่ครับส่วน
เจอกับเสือตัวที่สิบเจ็ด
อ๋อใช่ครับสิบเจ็ดกับสิบหกครับเจอกันครับ
ครับ
แล้วก็มีเด็กๆอีกหลายคนนะครับที่มีรายการนะครับ
อ่ะเด็กๆเนี่ยต้องถามถึงเลย เพชรเดินชน ตัวนี้ดังมากเหรอครับ
ก็ก็แต่ก่อนก็อยู่อีสานนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นมวยที่เรียกแฟน
อ๋อ
ถือว่าเบอร์เบอร์ต้นๆของอีสานฮะ
ครับก็เป็นมวย
อ๋อ
เบอร์ต้นๆครับ
entertain นะครับต่อยสนุก
ต่อยสนุกไม่เอาเปรียบ แฟนมวยฮะ
ครับ
ในรุ่นรุ่นใครบ้างครับชกที่แถบอีสาน
เอ่อกอเต่านี่เขาก็ต่อยกันมา
กอเตา
อื
หลายรอบนะฮะร้อยร้อยสิบสองร้อยสิบสามปอนด์ใน
ม
สี่รอบ
ชุดชุดนี้นะครับครับ
อืมเพชรนำชัย
น่าจะต่อย ครับ
อืม
แล้วมีใครอีกหน่อย
ไอ้ลมโชยอ่ะลมโชย
ลมโชยด้วย
อืม
ที่ดังๆอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีอีกคนนึงเมื่อก่อนเก่งมากตอนเด็ก แล้วก็ เกเรไปแล้วกลับมาชกใหม่ฟ้ามีชัยป่ะครับ
พระมีชัยครับ
ใช่ไหมเมื่อก่อนเมื่อก่อน
อ๋อครับไม่ใช่
เมื่อก่อนเก่งมากใช่ไหมครับ
ก็ก็ตั้งแต่เป็นแชมป์ของชมรมมวยสยามเนี่ยเจี๊ยบเวทนะตัวเล็กๆนะฮะก็
อืม
เป็นมวยที่มีฝีมือ
ครับ
มวยเชิงชกดีนะอาวุธก็ถือว่าคมดีแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือขี้เกียจซ้อม <laughs> ถ้า
เออ ทำตัวเหมือนวิกมาดีอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ครับ <laughs> พลิกมาดี
ก็แต่ว่าตอนนี้กลับมาตั้งใจแล้วใช่ไหมครับ
กลับมาตั้งใจแล้วครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ ยี่สิบเอ็ดได้ไหม
อายุ ยังยังยังฮะสิบเก้าปีสิบเก้า
แสดงว่ายังได้อีกหลายปี
โอ้อีกนานเลยอะ
หลายปีครับ
เออกลับมาเที่ยวนี้นี่ชกได้กี่ไฟต์แล้วครับ
เอ่อไปสองไปนะฮะใช่ไหมคุณนัทอยู่
ก็ ครั้งเดียวเอ่อสองครั้ง
เพิ่งชนะเนี่ยเพิ่งชนะล่าสุด
สองครั้งเดียวเพราะไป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 สองครั้งครับไปไปสองครั้งครั้งแรกชนะครั้งที่สองแพ้พร้อมลบพลิก
สองครั้ง ครับ
อ
ที่ถ่ายทอดืครับผม
ม
โดนนับยกสี่ใช่ไหมฮะ
ครับพลิกพลิกครับอันพลิก
ครับ
ชนะหนองคายเอฟเอกรุ๊ป
พลิกแพ้ ใช่ชนะหนองคายก่อน
เอาแล้วมีรายการไหม
ก็มีรายการขึ้นแล้วครับก็จะเจอกับอาชายเล็ก
ตอนนี้
วันที่ยี่สิบหกมีนาคม
อ๋อแต่ว่าเป็นสัปดาห์หลังๆหน่อย
ใช่ครับหลังๆหน่อยครับ
ชายเล็กอภิชาติ
อภิชาติมวยไทยก็ครับใช่
มวย อาพูดถึงความเดือดร้อนหน่อยครับโควิดสองรอบแล้วแล้วก็ไม่รู้จะมารอบที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ในฐานะของพี่รันเองเนี่ยเป็นประธานมวยสยาม ภาคอีสานเดี๋ยวจะเป็นสมาคมแล้วใช่ไหม
อ๋อ ของชมรมก็เป็นชมรมอยู่เหมือนเดิมฮะสมาคมก็เป็นอีกสมาคมหนึ่งที่
อืม
ที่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 ตั้งขึ้นมาใหม่
อันนี้แยกไปทำเป็นสมาคม
ครับ
สมาคมอะไรครับ
สมาคมส่งเสริมกีฬามวยภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
เริ่มยังครับ
ก็เริ่มนะฮะเริ่มนะฮะมีคำสั่งอะไรเรียบร้อยออกมาแล้วครับผม
อืม
อันนี้คือเพิ่งเริ่มแบบว่าสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมครับ
ครับ เริ่มมาก็โควิดมาก็เลยต้องยังยังไม่ได้ทำงานอะไรกันครับ
อ๋อก็ต้องแยกย้ายไปก่อน
ครับ
<laughs> ก็เป็นเป็นสมาคมที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อส่งเสริมมวยทั้งมวยไทยมวยสากล
ครับกีฬามวยอะ
ของภาคอีสาน
ครับ
ครับ
ก็บุคลากรก็ส่วนมากก็อยู่ที่ เป็นบุคลากรของชมรมมวยสยาม
ครับ
เสียส่วนใหญ่แทบทั้งหมดนะฮะ
อืม ก็ตรงนี้
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งโอ้โห พี่รันก็บริหารหลายอย่าง อีกอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือกรรมการ สมาคมปัญจศีลัตแห่งประเทศไทยนะ
ครับ
สมาคมใหญ่ที่กกทนะ ตรงนี้เพิ่งนั่งเหรอครับหรือว่า
เพิ่งนั่งฮะเพิ่ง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 ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ให้ให้เข้าไปทำงาน
อืม
ก็มีประชุมมารอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าก็โควิดอย่างนี้นะฮะก็เลยทำให้การทำงานหรือการประสานงานเราเรายังไม่ไม่ได้เต็มที่นะครับ
อืม
แสดงว่าเด็กที่อยู่ภาคอีสาน โดยเฉพาะที่เป็นนักมวยก็อาจจะมีข่าวดี ถ้ามันถ้าคือหลายคนก็เป็นนักมวยที่ผันตัวเองไปต่อยปัญจศีลัตก็อาจจะไปคว้าเหรียญทองซีเกมเอเชียนเกมได้ ถูกต้องไหมครับ
ใช่
ก็อันนั้นเป็นก็อยากให้เด็กมันมีทางเลือกนะฮะเพราะว่าประจักษ์ศิลักษ์กับมวยไทยก็พื้นฐานก็
เออ
ใช่คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ
เออ
แต่ว่าถ้าเด็กเขามีความพร้อมหรือมีความอยากที่อยากจะไป
อืม
เป็นนักกีฬาของประจักษ์ศิลักษ์เราก็สนับสนุนนะฮะจะต่อยมวยเราก็ให้โอกาสนะครับ
อือฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเด็กต้นกล้าที่ต่อยมวยไทยยังจะหลงเหลืออยู่หรือเปล่าหนึ่งโควิด
<laughs> ครับ
สองผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็กำลังจะติดเบรก
ครับ
มวยเด็กห้ามชก
อ๋อครับ
แล้วก็ความต่อเนื่องตรงเนี้ยโดยเฉพาะเรื่องของโควิดเนี่ย มันกระทบกับการปั้นนักมวยเยาวชน โดยเฉพาะที่เป็นฮับของมวยไทยจริงคือภาคอีสานเนี่ย
อือฮึ
กระทบมากน้อยขนาดไหน
ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับเยอะเพราะว่าเด็ก
ครับ
มันตัดตอนการผลิตไหม
เด็ก ตัดตอนเลยตัดตอนการผลิตนะฮะใช่
<laughs> อ๋อ
เหรอ
ตัดตอนการผลิตเพราะว่าเด็กไม่มีเวทีไม่มีอะไรที่จะ
ต่อเลย
สร้างที่จะทำกระดูกตัวเองที่จะต่อยนะคือซ้อมซ้อมซ้อมรอเฉยๆเด็กมันก็ไม่ไหวแล้วฮะมันไม่มีรายการที่จะต่อยไม่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ยังไงนะฮะก็ต้องผันตัวเองเพื่อความอยู่รอดก็ต้องไปทำมาหากินรับจ้งรับจ้างอะไรก็อะไรก็เอาไปก็บางคนก็ไปประสบผลสำเร็จก็ ไปเลย
มาก่อนนี่คือพอ
ครับ
ฮะ
ผู้ใหญ่เลิกเด็กขึ้นมาแทน
ครับ
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้พอผู้ใหญ่เลิกไม่มีเด็กแล้ว
มันมัน
นี่คือมันมันน่ากลัว
ใช่ครับมันมันน่ากลัวก็ตรงนี้แหละครับถ้าเราไม่มีเยาวชนเราก็มีมันก็ไม่มีคนที่จะเก่งหรอกฮะ
ครับ
อ๋อฮะ
มันก็ค่อยๆหมดไป
ดาบรันสารคามกับเพชรยินดีนี่กี่ปีแล้วครับ
เอ่อขึ้นเข้ามาตอนที่โควิดนะฮะโควิดรอบ
ครับน่าจะช่วง
รอบรอบรอบแรกนะฮะ
ร่วมๆปี
ครับ
ร่วมร่วมปี
ร่วมๆปี
นโยบายทิศทางต่อไปครับ ระหว่างดาบรันกับเพชรยินดีในฐานะตัวแทนพูดหน่อยพี่ ตัวแทนเพชรยินดี
ก็ อย่างเสโบ๊ทเสเนานะครับนะครับก็บอสใหญ่ครับก็ให้ดูแลค่ายมวยทุกค่ายแหละก็ดูแลค่ายผู้ผู้กองรัน
ครับ
เด็กนักมวยทุกคนนะครับก็
เพราะนี่ค่ายใหญ่ภาคอีสานเลย
ใช่ครับก็ต้องดูแลครับดูแลกันไปครับเพราะว่าจะมีกี่คนผู้กองส่งมาก็ต้องจัดครับเพราะว่าถือเป็นค่ายมาตรฐานนะครับจัดแล้วแบบมีคนดูมี เอฟ ซี ตามตามครับดาบรันสารคาม
อ๋อ กับนายสายเพชรยินดีครับ หวังว่าจะเป็นแชมป์ ทู โฟร์ ยู เป็นแชมป์อะไรอะไรยังยังไงบ้างครับที่ที่ที่
ก็
ที่ได้คุยกับพี่พลไว้ครับ
ก็ ก็คุยกับเด็กนั่นแหละครับก็
ครับ
ครับ
กับทีมงานทุกคนนะฮะก็อยากจะให้เด็กมันมีอนาคตให้เขาประสบผลสำเร็จนะฮะจะเขาจะได้เป็นแชมป์หรือไม่แชมป์อะไรก็อย่างน้อยๆนะฮะก็ให้ได้ทุกคนทำหน้าที่ตัวเองแล้วให้ แฟนมวยเขาศรัทธา
ครับ
นะฮะส่วนจะแชมป์หรือไม่แชมป์แต่ว่าถ้ามีแฟนมวยศรัทธาแล้วผมคิดว่าก็ถือว่าผมประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ
อืม
ครับ
ไม่รู้ยังไงอ่ะคือแชมป์คือกำไรแล้วกัน แต่ว่าเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคือขอให้อ่าผลงานของเด็กทุกคนเนี่ยไปนั่งในใจของแฟนมวย
ครับเป็นกำไรนะฮะ ครับ
ครับ
นะครับ สุดท้ายฝากแฟนมวยอีกรอบครับ
ครับ
พี่รัน
ก็ครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะฮะแฟนมวยทุกๆท่านนะฮะที่ที่ติดตามทางรายการอยู่แล้วก็ เป็นแฟนคลับถือว่าเป็นแฟนคลับของค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับเราก็จะขอทำหน้าที่นะฮะในฐานะที่มวยนะทำมวยแล้วก็จะทำให้เราเต็มที่นะฮะโดยที่ ไม่มีนอกมีในกับใครใดๆทั้งสิ้นนะฮะขึ้นเวทีก็คือสู้นะฮะออกจากค่ายไปก็คือ พร้อมเต็มที่นะฮะส่วนที่จะแพ้ชนะยังไงก็ขึ้นอยู่ที่เกมบนเวทีนะฮะส่วนที่เราอยากได้มากที่สุดก็คือความศรัทธาจากพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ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 
ครับขอบคุณครับผู้กองครับ